ครับวันนี้เราอยู่กับคุณธงชัยแขดวงนะครับ อยู่มาจากที่เขาเรียกศูนย์วิจัยยางฉะเชิงเทรานะครับ ก็ เป็นฤกษ์งามยามดีที่เรามาเปิดกรีดต้นยางพารานะที่อยู่ที่ภาควิชาพืชไร่นาที่บางเขนเนี่ยเป็นครั้งแรกในการกรีดยางเพื่อให้นิสิตเนาะนิสิตในการ เรียนพืชเศรษฐกิจของพืชไร่ได้ดูในวันนี้นะครับ ก็อยากจะแต่ที่สำคัญที่สุดนี่คือ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นการกรีดยาง จริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะคนในกรุงเทพเนี่ยเห็นยากมาก เดี๋ยวเราจะมีพี่ธงชัยจะมาเขาเรียกว่ามานำเสนอกรีดยางสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งในช่วงเกษตรแฟร์ในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้เนาะพี่ถามนิดนึงว่าการกรีดยางทั่ว ๆ ไปเนี่ยนี่คือเปิดกรีดยางครั้งแรกเนาะเราต้องพิจารณาเรื่องอะไรบ้างครับ
ในการเปิดกรีดยางสิ่งที่แรกที่ต้องพิจารณาคือลักษณะของขนาดของลำต้น ขนาดของลำต้นที่เหมาะสมต่อการเปิดกรีดยางคือมีเส้นรอบวงที่ 50 มากกว่า 50 เซนที่ระดับ1.70 เมตรนะครับถึงจะเปิดกรีดแล้วก็ให้ผลผลิต
เมตร70ก็ประมาณแถวๆนี้แหละเมตร70ประมาณนี้นะครับ
ถ้าเดี๋ยวนี้นะการเปิดกรีดเนี่ย ระดับความสูงเนี่ยขึ้นอยู่กับระบบกรีด และระบบกรีดแต่ละระบบก็จะใช้ความสูงในการเปิดกรีดที่แตกต่างกัน
อันนี้จริงๆต้นนี้ 15 ปีแล้วถือว่าเขาเรียกการเจริญเติบโตน้อยไปหน่อยเนาะเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้เขาเรียกบำรุงรักษาเต็มที่ในการกรีดยางปกติเนาะ ก็อย่างครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องอย่างน้ำยางหรือการเปิดกรีดที่พูดคร่าวๆให้ฟังนิดนึงเดี๋ยว แต่ถ้าจะดูของจริงต้องมาวันที่ 1 กุมภาเนาะ1 กุมภา2569 นี่แหละนะครับในงานเกษตรแฟร์อ่ะพี่นะ
ในการเปิดกรีดนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือว่าการแบ่งหน้าแหละการแบ่งส่วนของ หน้ากรีดว่าเราจะต้องการแบ่งครึ่งลำต้นหรือ1 ใน 3ของลำต้นแต่โดยทั่วไปสากลเนี่ยเขาจะแบ่งครึ่งลำต้นนะครับ
ก็คือเห็นเนี่ย
ใช่ครับ แล้วทีนี้ มุมกรีดก็ต้องให้ได้ 30 องศา เป็นมุมที่น้ำยางน้ำได้ผลผลิตน้ำยางมากที่สุดนะครับ แล้วก็ทีนี้ในการเปิดกรีดครั้งแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งกรีดเข้าไปให้ถึงท่อน้ำยางเราค่อยๆกระตุ้นเข้าไปอาจจะผ่าน4 วันถึงจะถึงท่อน้ำยางนะครับ ตรงนี้และก็การกรีดก็ควรจะไม่ให้โดน เรียกว่าเยื่อเจริญ จะได้สร้างเปลือกนกสร้างเปลือกใหม่ที่มีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับเปลือกเดิม
นี่ การกรีดยางครั้งแรกในบางเขนนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนาะเดี๋ยวครั้งแรกจริงๆเดี๋ยวก็อีกต้นหนึ่งครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเขาเรียกว่า เกษตรกรหรือแม้กระทั่งคนในกรุงเทพที่ไม่เคยเห็นเนาะที่ไม่เคยเห็นการกรีดยางท่านจะได้เห็นในวันที่ 1 กุมภาเนาะแล้วก็อาจจะมีผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งของคณะเกษตรเนี่ยมาเปิดกรีดยางกัน แล้วก็ท่านจะได้ในวันงานจริง ๆ เราจะมีเอาเขาเรียกว่าเอาต้น
มา
ซุงของต้นยางมาให้ลองเปิดกรีดทุกคนจะได้ลองกันนะครับ ถ้าสนใจนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ธงชัยมากนะครับขอบคุณมากครับ ครับดีครับ